เคลิ้มเลยเนาะเรียกได้ว่าแม่เดี๋ยวหนูแจ้งศัพท์ใหม่ให้เผื่อใครยังไม่รู้ เหมือนกับหมูเคลือบทองเลย เรียกได้ว่าฟังแล้วเคลิ้มเลยลีโอจริงๆ
ครับ
ครับผมนะคะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยค่ะ อยากให้ลีโอทักทายกับแฟนๆแม่ๆสักนิดนึงจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีแฟนคลับน้องลีโอนะครับ สวัสดีทุกท่านวันนี้ชาวโทฟี่แน่ๆ หรือว่าแฟนคลับน้องลีโออยู่ที่นี่แน่ๆแล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าบรรยากาศอบอุ่นเนาะเหมือนครอบครัวเลยเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่ลีโอมา Pop Up Store ของเราเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่ได้เจอเหล่าแฟนๆเนาะท่ามกลางบรรยากาศวาเลนไทน์แบบนี้ค่ะ
อุ๊ยรู้สึกจริงๆอ่ามาได้มาที่เนี่ยผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆโทฟี่ทุกท่าน แล้วก็ดีใจเหมือนเดิมครับที่ได้มาพบปะกับแฟนคลับครอบครัวกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ของน้องลีโออ่ะยกมือด้วยคืออ่า
เป็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่เลยน่ารักมากเห็นแล้วอบอุ่นเลยเนาะลีโอเนาะ
ครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะแน่นอนว่าวันนี้เราไม่ได้มีแค่เสียงเพลงเท่านั้นค่ะเพราะทางโทฟี่ของเรายังมีกิจกรรมที่เรียกได้ว่าสนุกเฮฮา joy ๆแน่นอนนะคะมาให้ได้ใกล้ชิดกับลีโอมากขึ้นด้วย
อ่า
อ่าเนาะพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะมาเข้าสู่เกมของเรากันเลยดีกว่านะคะสำหรับกิจกรรมต่อไปค่ะจะเป็นเกมสุด Exclusive สำหรับ ห้า ท่านนะคะกติกาง่ายๆเลยคือให้ลีโอเนี่ยหันหลังชนกับแฟนคลับแบบนี้เราเลือกในส่วนของตัวผลไม้จะมีทั้งตัวแอปเปิลแล้วก็ลูกแพรให้แฟนคลับและลีโอเนี่ยทายในส่วนของตัวผลไม้ให้ตรงใจกับลีโอมากที่สุดซึ่งมีโอกาสให้สองรอบถ้าแม่ทายถูกตั้งแต่รอบแรกคือเป็นผู้ชนะได้เลยเรียกได้ว่าตรงใจละเราฝันถึงกันละเป็น feel ประมาณนั้น
อ่า
นะคะหรือถ้าแม่แม่ไม่เข้าใจเดี๋ยวจะมีการสาธิตให้นะแม่นะนะคะซึ่งทั้งผู้โชคดีทั้งห้าท่านนะคะจะได้ถ่ายรูปในส่วนของตัวดิจิตอลแล้วก็โพลารอยด์ด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญแม่ๆทั้งห้าท่านขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวขออันดับแรกก่อนเลยนะจ๊ะอันดับแรกใครจ๊ะคนสวยหมายเลขหนึ่งไม่เล่นแม่ขอบายเหรองั้นขอหมายเลขสองต่อเลยแม่ได้ใกล้ชิดกับลีโอมากขึ้นนะแม่นะ enjoy enjoy โอเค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 
โอ้
อยากให้คนอื่นถ่ายให้ไหมโอเคขอหมายเลขสองเลยแม่แม่เลือกแอปเปิลหรือลูกแพรก็ได้นะเป็น feel ให้ตรงใจกับน้องลีโอมากที่สุด
อ่ะ
อ่ะ enjoy ลีโอชวนชวนแม่แม่สิเออนะ
เลยแม่ ถ้าอยู่หน้าสุดแล้วบอกอายนะคุณแม่มามาเนี่ยเอาระวังล้มระวังล้ม
เอาหันหลังชนกันนะจ๊ะ
ตรงนี้ตรงนี้ โอเคได้
หันหลังชนเลือกเป็นแอปเปิลหรือลูกแพรก็ได้นะจ๊ะ
โทษที
ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะแม่นะ แอปเปิลหรือลูกแพรให้ตรงใจกับน้องลีโอมากที่สุด ซึ่งมีโอกาสให้สองครั้ง ถ้าได้ตั้งแต่รอบแรก คือเป็นผู้ชนะได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้นับสาม สอง หนึ่งเนาะ แอบกระซิบหรือเปล่านะเนี่ย ไม่ได้แอบกระซิบนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้าย โอเค แม่พร้อมหรือยังจ๊ะ แม่พร้อมนะ ถ้าแม่พร้อมแล้วเดี๋ยวหนูนับสาม สอง หนึ่งแล้วแม่หันมาเลยนะจ๊ะ โอเคนะ สาม สอง หนึ่งหันมาจ้ะ โอ้โอ้ แม่ไม่ได้อยากเลือกผลไม้ เดี๋ยวหนูให้โอกาสอีกรอบ เดี๋ยวหันหันไปหันไป
อาจจะยังไม่อาจจะยังไม่ชิน
อ่ะแม่เลือก แม่อยากเลือกสีเขียวหรือสีแดง แม่เลือกมาอย่างละหนึ่งเลย ขอให้ตรงใจเพราะว่ามีโอกาสสองรอบโอเคไหม เมื่อกี้ถือว่าเป็น teaser เฉยๆเนาะ แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้โอกาสกันนะจ๊ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวหนูนับสาม สอง หนึ่งแล้วแม่หันมานะ พร้อมนะจ๊ะ สาม สอง หนึ่งหันมาเลยจ้ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง อยากทายกระซิบสักหน่อยไหมล่ะจ๊ะ สุดท้ายแล้วนะแม่ สุดท้ายนะ สุดท้ายนะ โอเคไหมพร้อมนะ กระซิบกันเรียบร้อยนะ โอเคป่ะ โอเค นับนะจ๊ะ สาม สอง หนึ่งหันมาเลยจ้ะ เฮ้ย โอเค แบบนี้แหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชนะแล้วนะจ๊ะ ซึ่งจะได้ถ่ายทั้งโพลารอยด์และดิจิตอลแม่มองกล้องให้หนูนิดนึงจ้ะ ที่รักจ๋าแอคท่าได้เลยนะ สาม สอง หนึ่งชิดกันนิดนึงนะ โอเคค่ะ สาม สอง หนึ่งถ่ายได้เลยจ้ะ แชะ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 อ่า เดี๋ยวไปดิจิตอลต่อเลยค่ะแม่ แม่มองอีกนิดนึงอยากเปลี่ยนทงเปลี่ยนท่าหน่อยไหมจ๊ะ น่ารักเนาะ สาม สอง หนึ่งค่ะ ถ่ายเลยค่ะ แชะชะแชะชะ อ่า ลำดับที่สามเลยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมน่ารักไหมแม่เอนจง enjoy กันนะ ลำดับที่สามจ้ะ หมายเลขใครคือหมายเลขสาม ใช่ไหม หมายเลขสามเนาะ ถ้าใช่เชิญเลยจ้า อันนั้น อันนี้ค่ะ ใครคือหมายเลขสามจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทีมงานจ๋า ทีมงานอยู่ไหนจ้า ทีมงาน Trophy จ้า ทีมงาน Trophy อยู่ไหนจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค นะคะ เดี๋ยวขอทีมงาน Trophy สักนิดนึงนะจ๊ะ หมายเลขสามใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ อ่ะลองเตรียมเตรียมพร้อมกันนิดนึง เอาซ้ายหรือเอาขวาดี จะเป็นซ้ายและขวาหรือขวาและซ้ายนะจ๊ะ นะคะ อันนี้นัดแนะกันหรือยัง มีโอกาสแค่สองครั้งเท่านั้นนะ เลือกได้แค่รอบเดียวเนาะ เรียวเลือกหรือยังจ๊ะ นัดแม่แม่หรือยังจ๊ะ เป็นเขียวหรือแดงแดงหรือเขียว โอเคนะ พร้อมแล้วนะ นับสาม สอง หนึ่ง เห็นมาเลยจ้ะ เฮ้ย อ่ะ ถูกตั้งแต่แรกเลยได้เลยจ้ะแม่ได้เลยนะอันนี้คือได้เลยนะ แม่หนูจะประกาศตามหมายเลขที่นั่งนะแม่นะจะเป็นเลขสองถึงลำดับ เลขหกนั่นเองนะคะสองถึงหกมีโอกาสนะที่รักเพราะว่าเบอร์หนึ่งเขาสละสิทธิ์เนาะโอเคนะคะ ต่อไปเบอร์สามเลยจ้ะ เบอร์สามจ้ะแม่สละสิทธิ์ให้ สละสิทธิ์ให้โอเคมาแม่มาแม่ขีบให้หนึ่งมาจ้ะแม่มาวิ่งแปดคูณร้อยห้าคูณแปดเลยแม่มาอ่ะเร็วเร็วแม่เร็วเร็วเดี๋ยวน้องเสียใจแล้วนะเดี๋ยวน้องเสียใจแล้วนะแม่เร็วเร็วนะมาแม่แม่มา อ่ะอ่ะมาจ้าแม่อย่าเขินแม่อย่าเขินอ่ะขอเสียงปรบมือนิดนึงแม่จ๋าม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 า อย่าลืมนะมีโอกาสสองรอบนะจ๊ะจะเขียวหรือแดงแดงหรือเขียวนะเดี๋ยวนิ้งนับแล้วนะสามสองหนึ่งหันหลังมาจ้ะ อุ้ย ไม่เป็นไรเราเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งไม่เป็นไรแม่ ยังมีอีกรอบเสมอแต่ give up ซะหน่อยไหมล่ะ ให้แม่อ่ะมาพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะแม่นะมาแล้วนะ โอเคค่ะนะคะสามสองหนึ่งหันมาจ้ะเฮ้ยอ่า ถือว่าตรงถือว่าตรงไม่มีใครโกงค่ะตรงนี้ไม่มีใครโกงค่ะรักกันเสมอมองกล้องนะแม่นะ มองกล้องจ้า มองกล้องด้านหน้านะจ๊ะน้องเสื้อดำนะจ๊ะนับสามสองหนึ่งจ้ะ ไปต่อกับดิจิตอลกันเลยค่ะพี่ผู้ชายเสื้อดำนะแม่นะมองต่อเลยเปลี่ยนท่าหรือเปล่าจ้าไม่เปลี่ยนนับมองกล้องนับสามสองหนึ่งค่ะ โอเคเรียบร้อยหรือยังจ๊ะโอเคหมายเลขห้าต่อเลยค่ะที่นั่งหมายเลขห้าจ้ะแม่จ๋า นะคะเชิญได้เลยนะสนุก enjoy อยู่แล้วที่รักอ่าเลิศมากน่ารักมาก